อิสระ
อ่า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 
นี่กดอ่านแล้วเหรอ
ก่อนผมเป็นกลุ่มสังทองอะไรพี่ก็ว่า
อ่าอ่าอ่าโอเค
โอเคพี่พี่นกสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เนี่ย Insight สวหรือว่าใต้เตียงสว อี พี สามแล้วหลังจากที่เราออกไปสองตอนนะครับได้รับกระแสตอบรับอย่างล้นหลาม มีคนดูมาห้าหกคน ไม่คน
<laughs>
ไม่ใช่ ไอ้ดูกันเยอะคนดูกันเยอะ
อืม
เออก็เลยว่าวันนี้พี่นกเนี่ยเป็นพี่ชายที่ผมรักมาก มากที่สุดคนหนึ่งในสวเลยนะ
ขอบคุณครับหมอวี
เพราะว่าพี่นกเนี่ยให้ข้อคิดผมเยอะจริงๆพี่นกเป็นคนให้ข้อคิดผมเยอะมากเลยนะวันนี้ก็เลยชวนพี่นกมาคุยอยากถามพี่นกเอ๊ะแต่ก่อนเป็นสวนี้พี่ทำอะไรมาก่อนครับ
ทำเยอะฮะหลายอย่าง ก็
เอาที่แบบที่แบบเป็นรูปธรรมอ่ะ
ก็เป็นทั้งนักธุรกิจ
ไอ้ที่พี่ไปไป ทำอย่างอื่นที่แบบไม่ค่อยดีไม่ต้องเล่าเอาที่เราดีๆ
โอเค ก็ ก็เป็นทั้งนักธุรกิจ
อ่าอ่า
เคยทำงานหน่วยงานของรัฐ
เฮ้ยจริงเหรอ
ครับก็เคยเอ่ออยู่สสว
คืออะไรครับ
ดูแล เอส เอ็ม อี ของประเทศไทย
โอ้โห
แล้วก็มาเป็น ซี อี โอ Air Asia X
อ่า เอาที่ผมชอบไปแหย่พี่
ใช่ใช่
ว่าที่ทำเขาขาดทุน
อะไร
พูดเล่น <laughs> สับเขากำไรเยอะพลิกขาดทุนเป็นกำไรนี่คนนี้แหละแอร์เอเชีย
อืมอืม
เอ็กซ์ครับพี่
ครับ ก็พอเอ่อก่อนสมัครสวเนี่ย
อืม
ป่วย
อ๋อเออใช่
อืม เข้าโรงพยาบาลผ่าตัดใหญ่นอนโรงพยาบาลยี่สิบแปดวัน
อ๋อ
แล้ว เราก็เห็นว่าเอ๊ะทำไมบ้านเมืองเรามีแต่ทะเลาะกัน
อืม
แย่งตำแหน่งหน้าที่กันก็เลยคิดว่าครั้งหนึ่งก่อนตายเนาะก็บอกว่าบอกพระเจ้าบอกว่าอยากจะทำอะไรเพื่อเป็นประโยชน์ให้กับประเทศไทย
อืม โอ้โห
ก็เลยจังหวะดีตอนนั้นเนี่ยเขารับสมัครสวพี่นกก็เลยสมัครสว จากเขตวัฒนากรุงเทพมหานคร
เป็นสวของคนกรุงเทพมหานคร
ครับ
สมัครกลุ่มไหนครับพี่
กลุ่มแปดกลุ่มแปดก็มีพลังงานสิ่งแวดล้อมอสังหาริมทรัพย์
คือ
นะฮะพี่นกเลือกมาจากอสังหาริมทรัพย์เพราะเมื่อก่อนเป็นที่ปรึกษาอสังหาริมทรัพย์
อืม โอ้โหความรู้มากมาย
ครับ ครับแล้วก็พอมาเป็นสวเนาะทำงานกับหมอวีก็
ครับผม คนสุดท้ายเลยใช่ไหมหมอบองพี่
ได้ที่สิบหมอวีได้ที่เท่าไหร่
เอ้ยเท่าที่สิบเหมือนกัน
ที่สิบเท่ากัน
ที่สิบเหมือนกัน
พี่ได้ยี่สิบเอ็ดคะแนน
เฮ้ยผมยี่สิบสี่เฮ้ยผมยังผมยังชนะพี่นะอ่ะ
โอ้โหเยอะกว่าพี่อีกเออ อืมอืมก็ มาวันแรกเขาก็มีการเอ่อรู้เราก็เห็นเนาะ
อืม
ว่ามีสีอะไรบ้างอะไรเงี้ยนะ
อุ้ยพี่จะพูดงั้นเลยเหรอ
เออก็ต้องรับความจริงเราเป็น
อืม เขาก็รู้กันทั้งประเทศอ่ะเออ
ก็รู้ทั้งประเทศก็มีสีน้ำเงินสีนู่นสีนี่
อ่าอ่า
แล้วเขาก็มาถามพี่ว่าพี่ เป็นสวกลุ่มไหน
กลุ่มไหน
เออพี่ก็เลยบอกว่าพี่เป็นสวกลุ่มสังทอง
อ่าอ่า แปลว่าอะไรพี่สาวสังทอง
<laughs> สมัยก่อนเนี่ยมีสังทองนามสกุลศรีใสไงที่เป็นตลกอ่ะ
เออใช่เออจำได้ผมทานผมทาน
เออ ก็ผมก็พี่ก็เลยบอกว่าพี่เนี่ยเป็นสวกลุ่มสังทอง
โอ้โห
เพราะว่าเราไม่มีสีเราสีใส
มันมีสีเราเข้ามา
เราเป็นได้เพื่อนกับทุกๆสี
ใช
เราเป็นกลาง
่
เหมือนหมอวีอ่ะพี่นกเหมือนหมอวี
อืม ใช่เข้ามาแล้วก็จะใครเป็นใครมีอะไรมาเราก็เป็นเพื่อนกันเอาจริงๆแล้วก็เป็นเพื่อนกัน
ครับ เป็นเพื่อนกันเป็นเพื่อนกันเราก็เราก็เรียกว่าสงวนจุด แสวงจุดร่วมสงวนจุดต่าง
สงวนจุดต่างไม่ใช่แสวงจุดต่าง
แล้วก็มาทำงานพี่นกก็ไปเป็นกรรมาธิการอยู่สองคณะ
เออ เออเออ ครับพี่
ของหมอวีนี่เป็นสาธารณสุขกับ
ผมเป็นสาธารณสุขกับต่างประเทศ
ต่างประเทศ
ใช่
อ่ะจริงเหรอ
จริง
ทำไมเราไม่เคยเจอกันในต่างประเทศล่ะ
เพราะพี่ชอบโดดประชุมหรือเปล่า <laughs> ไม่ใช่เราเราเข้าไม่ตรงกัน
เออสงสัย เราเข้าไม่ตรงกันพี่นกก็เป็นต่างประเทศกับเป็นเศรษฐกิจ
เออ ใช่ใช่พี่นกเป็นเศรษฐกิจ
ครับ กับต่างประเทศ
กับต่างประเทศคุ้นๆละเริ่มคุ้นๆละเออ
ใช่ เออเออแต่เราไม่ค่อยเจอไม่เคยเจอกันนะเจอกันสักครั้งสองครั้งนะ
ไม่หรอกเราเราแยกกันทำงาน
ใช่ฮะฮะ
อ่า โอเคครับแล้วเศรษฐกิจไงพี่นกเพราะพี่นกเนี่ยตรงสายตรงเศรษฐกิจเลยนะ
อืม ครับก็มาจากสายนักธุรกิจก็ต้องช่วยดูเรื่องเศรษฐกิจก็เศรษฐกิจก็ตอนนี้ก็น่าน่าเป็นห่วงประเทศไทยอยู่ในช่วงที่เราคิดว่าเป็นช่วงเศรษฐกิจขาลงมีปัญหาเศรษฐกิจมากมาย
อืมอืม มันลงมานานแล้วนะพี่
ลงมานานแต่ตอนนี้มันลงหนักนะครับ
อ๋อ
ไม่ว่าจะเป็นนี่ยังโชคดีนะปัญหาทรัมป์นะจากสามสิบหกลดเหลือ
อ๋อ
สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ถือว่าเราเรายังสามารถแข่งขันกับทางนานาประเทศได้เพราะว่าอย่างเวียดนามก็
กับอาเซียนได้
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับของไทย
อ๋อ
สิบเก้า เท่ากับ กัมพูชาเท่ากับมาเลเซีย
อืม โอ้ถ้าเรามากคราวนี้เราแย่เลยใช่ไหมพี่แต่อีกมุมหนึ่งเราก็แย่อีกมุมหนึ่งของการ
ครับ ใช่ใช่ใช่
ที่เราจะส่งออกใช่ไหม
นั่นแหละครับนั่นคือส่งออกต้นทุนเราก็สูงขึ้นนะครับ
อืม
แต่ก็ตอนนี้มันมีสงครามชายแดนใช่ไหมไทยไทยเขมรเราก็ต้องระมัดระวังว่าเอ๊ะประชาชนจะทำยังไง
ครับ อืมอืม
ในอนาคตอันใกล้นี้เราก็ต้องให้เขามี มีกินมีใช้ได้เราก็ต้องช่วยเขาสนับสนุนเขาให้ความรู้เขา
อืมอืม ครับครับ
อย่างเมื่อเมื่อสักครู่นี้เราฟังพี่เปียกอี
อีพี ที่แล้วอี
พี ที่แล้วพ
พี ที่แล้วเนี่ยเราคุยกับพี่เปียก
ี่เปียก พูดเรื่องปลูกผักแบ่งปันรอบบ้าน
ปลูกผักรอบบ้านเลยใช่
ใช่ครับ
พี่เปียกนี่ไม่ได้ใช้เงินเลยนะ
ก็จริงๆแล้ว
เหมือนโบราณเลยเก็บผักกินรอบบ้าน
พี่เปียกก็ซื้อแต่ข้าวกับโปรตีนเล็กน้อย
ข้าว ผมว่าถ้าเขาปลูกข้าวได้เขาปลูกนะพี่เปียกเนี่ย
ครับ พี่นกก็จะเริ่มแล้วเพราะว่าต้องลดความอ้วนเพราะว่าตอนนี้น้ำหนักขึ้นเยอะ
ไม่พี่นกยังเท่าเดิม
ก็ ตั้งเป้าเอาไว้ว่าจะลดประมาณสักสิบห้ากิโล
ผมเห็น สิบห้าโลวันนั้นลดไปโลแล้วขึ้นมาโลแล้วใช่ไหม
ใช่ ขึ้นมาสอง
<laughs> วันนั้นเพิ่งโม้ผมบอกว่าพี่นกลดไปโลนึงแล้ว
เออ เออในวันขึ้นมาสองโล
อีกวันขึ้นมาสองโลโอ้ยดีใจด้วย
ก็เผอิญวันก่อนเนี่ยเขาเอาทุเรียนมาให้ทานที่ที่ที่ห้องอาหารสวใช่ใช่ใช่
เออใช่ ท่านประธานเนี่ยไปเหมาทุเรียนมาเขาเห็นชาวบ้านเนี่ย อะไรล่ะชาวบ้านขายทุเรียนไม่ได้ราคาท่านก็เลยไปเหมาทุเรียนมาเพื่อลด supply ลง
ใช่ อืม อืม
ราคามันจะได้เพิ่มขึ้นนี่ก็เป็นความคิดของสวเรานะ
อืม ใช่
ท่านประธานเรา
ก็ต้องต้องถือว่าสวหลายคนเนี่ย
อืม
พยายามทำให้สวสองร้อยคนเนี่ยเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกัน
ใช่ใช่
นะครับโอเคละในเรื่องปัญหาต่างๆพี่นกว่าก็ให้เป็นกระบวนการของทางกฎหมายไป
อืม ใช่ใช่ผมก็คิดอย่างนั้น
แต่วันหนึ่ง ที่เขาจะต้องมีการแจกอาจจะจากกันก็เป็นไปตามกฎหมายแต่วันนี้เราก็ทำงานร่วมกันหลายคนก็ขมักเขม้นเนาะ
อืมอืมอ่า ก็เป็นไปตามกฎหมาย ใช่ เป็นเพื่อนกันด้วย
ทำงานในกรรมาธิการต่างๆเป็นเพื่อนกันลงพื้นที่ด้วยกัน
ใช่ใช่ ใช่ใช่ครับ
นะครับ อันนี้ก็ก็ก็น่าเห็นใจนะครับ
ครับพี่เอ๊ะเข้ามาเรื่องเศรษฐกิจนิดเดียว พี่นกมองภาพเนี่ยเศรษฐกิจตอนนี้ของเราเนี่ยนะ เราต้องระวังอะไรแล้วเราควรจะเตรียมตัวยังไงแล้วเมื่อไหร่มันจะจบกระบวนการนี้สามคำถามแล้วก็จบละ
โอเคประการแรกก็คือเราต้องมัธยัสถ์ก็คือต้องประหยัด
อืม
นะครับในการใช้จ่ายต่างๆเพราะว่าตอนนี้ถือว่าเงินสดสำคัญเราต้องเก็บเงินสดเอาไว้ใช้ในยามลำบาก
อืม ครับ
นะครับในเรื่องของการไม่ก่อหนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราควรจะต้องทำ
อืม อืมอืม
นะครับ การปลูกผักแบ่งแบ่งปันก็สมควรจะต้องทำเพราะว่าในภาวะเศรษฐกิจที่ฝืดเคืองเนี่ยถ้าเราไม่ต้องใช้เงินในการซื้ออาหารการกินเรากินตามรอบรั้วตู้กับข้าวรอบบ้านเราเนี่ย
อืมอืมอืม
ก็จะได้ประหยัดค่าใช้จ่ายไป
ครับผม
แล้วก็ที่สำคัญก็คือว่า พี่นกก็เตรียมตัวในการที่จะซื้อ ของบางอย่างตุนเอาไว้ถ้าเกิดมีเหตุจำเป็นใน
อย่างนั้นเลยเหรอพี่บอกได้ไหม
ในภาวะสงคราม
อะไรบ้าง
ก็ก็ ซื้อ วิทยุทรานซิสเตอร์เอาไว้เตรียมซื้อพวกแบตเตอรี่เอาไว้นะครับ
เฮ้ยอย่างนั้นเลยเหรอ
น้ำขวดน้ำดื่มก็สั่งมาตุนไว้บ้าง
โอ้โห
ยา นะครับก็เตรียมตัวถ้าเกิดมีสงครามเกิดขึ้นอันนี้ไม่ใช่เป็นตื่นตระหนกนะเป็นการเตรียมความเตรียมพร้อมครับ
อ่าเป็นการเตรียมตัว โอ้โหรอบคอบมากเลยอ่ะ
อืมอืม
สุดยอดแล้วเริ่มปลูกผักเหมือนพี่เปียกยัง
ปลูกแล้วห้ากล่อง
ห้ากล่องแล้วนะ
ห้ากล่องเผอิญที่บ้านเนี่ยไม่ที่บ้านกรุงเทพ
ถั่วงอก
เออไม่ครับเป็นผักสลัดหมดเลยคือที่บ้านกรุงเทพเนี่ยไม่มีพื้นที่ไม่มีดิน
ไม่ใช่ <laughs> อ่าอ่าครับ
ก็เลยปลูกบนดาดฟ้า
อ๋อ
ครับก็ห้ากล่องก็
โอเค
ครับ
โอเคสุดท้ายพี่นก เศรษฐกิจนี้มันจะลากอีกยาวไหม
เอ่อพี่คิดว่าพี่คิดว่าหลายคนเขามองว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่สาม
ถ้าพี่มอง
ฉะนั้นเราจากในอดีตก็อาจจะ
อืม
ห้าปีถึงสิบปีเราไม่รู้จะเป็นอย่างไรนะฮะแต่อันนี้ก็ขออุบอิบไว้ก่อนว่าไม่อยากให้เกิดขึ้นแต่
อืม อืม ไม่อยากให้เกิดขึ้นนะ
เราไม่สามารถจะคาดเดาสถานการณ์ของโลกได้นะครับ
ใช่ ทุกคนก็เตรียมตัว
ก็ต้องระมัดระวังเตรียมตัวไว้ก่อน
อืม ครับ
ป้องกันไว้ดีกว่าครับ
ต้องทำไว้ก่อนโอ้ขอบคุณมากเลยพี่นกครับ
วันนี้สนุกมากหมอวีขอบคุณที่ชวนมา
ขอบคุณครับพี่สวัสดีครับไปคุยกันใหม่นะครับ
ครับครับ ครับ
<laughs> ว้า